เพราะว่านพรก็กินจัดเหมือนกัน เดี๋ยวสรุปแต้มให้ชม
ก็ยอมมาให้ยอมนะหมึก ช่วงเช้านี่กินทีจริงผมจะไม่ช่วยก็ช่วยไม่ทันเมื่อกี้นะทั้งคุณไม่ช่วยมั้ง
ครับ
ก็เดี๋ยวดูผลงานของน้าปลาหมึกนะครับ3 ชั่วโมงกว่าๆเองครับ
โอ้ น่าจะประมาณสัก20 กว่ากิโลครับ น่าจะ30 20 30ขาโอ้ต้องยกสองครับผม
โอ้ย
นี่ครับ
พวกปลาจีนผมว่าน้ำหมึกเอาไปเถอะ อยู่ไหนเอาเฉพาะปลาจีนน้ำหมึกเอาไปเลย
ครับ
ผมว่าไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน มันอร่อยไง
ครับ
เดี๋ยวหาอะไรใส่ไปแต่ยี่สุกก็นั่นแหละ
จัดเลยครับผม น่าจะสักโอ้โห เดี๋ยวนับใส่กระชังเล็กนพรนะครับ
มากี่แต้ม
โอเคครับ
ใส่เล็กๆมาก่อนก็ได้ฮะ1
2
2
6 17 18 19 20 21
21 แต้ม3 ชั่วโมงกว่า
โอ้โหจับจริงๆครับผม ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคน